สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง C T R TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำปุ่มกด Subscribe นะครับ อย่างเงี้ย แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็กดเข้า YouTube เลยครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ว่า subscribe green screen นะครับ แล้วก็เลือกอันที่เราอยากได้เลยครับ มีเสียงต้องขออภัยด้วยครับ ผมขอเลือกก่อนนะครับ มีอันที่ผมเอาอยู่นะ น่าจะอยู่ใน การดูนี่อย่างนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็ stop ไปก่อนครับ กดไปที่แชร์ แล้วก็กด copy link นะคะ หรือว่าคัดลอกลิงก์นั่นเอง พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ Chrome ครับ Google Chrome กดเข้าไป แล้วกดพิมพ์ครับ กดคัดลอกลิงก์ กดวางลิงก์นะครับ ที่เราคัดลอกมา แล้วก็กด ค้นหาไปก่อนครับ เฮ้ย เนี่ยครับ มันก็จะเป็นวิดีโอที่เรา copy ลิงก์มาเมื่อกี้ครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็กดไปพิมพ์ต่อครับ มันก็จะมีอันที่เราพิมพ์ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่รูปดินสอ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าสุดครับ กดไปที่หน้าตัว U นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า SS แล้วก็กดค้นหาครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ คือหน้า save from อะไรไม่รู้ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเขียนว่าอะไร นี่นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปเลย รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จครับ กดไอ้นี่ไป อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกัน นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ไปตรวจในแกลเลอรี่เรานะครับ นี่ โอเคครับแค่นี้นะครับแล้วเราก็จะไปสอนใส่กันเลยครับ ผมขอลบพวกนี้ออกก่อน เราไปสอนใส่กันเลยนะ ก่อนอื่นแล้วก็กดเข้าไปใน KineMaster ครับ KineMaster ก่อน รอมันครับ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดที่บวกนะครับ กดกากบาทไป กดบวก แล้วเราก็เลือกภาพที่เราต้องการนะครับผมจะเอาเป็น 16:9 นะครับเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นภาพ YouTube นะครับ แล้วก็กด next ไปเลยครับ แล้วก็เลือกคลิปที่เราจะเอานะครับ ผมจะ สมมติผมจะ เอาเป็นไหนดี สมมติเอาเป็นคลิปที่ผมอัดนะครับเป็นคลิปนี้ คลิปที่ใส่รหัสเกมหนอนที่ลงไปนะครับ นี่นะเราก็เลือกดูว่าเราจะเอาตอนไหนนะครับ พอได้แล้วเราก็กด Layer แล้วก็กด Media ครับ แล้วก็เลือกอันที่เราดาวน์โหลดมา กดไปครับ แล้วก็ขยายนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้โอ้ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นภาพเขียวนะถ้าทุกคนไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับก็กดเข้าไปที่ตัวภาพเขียวนี้เลย แล้วก็เลื่อนมานะครับมันจะเป็นรูปเนี่ยรูปเงาคนอะแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดเปิดมาเลยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็ลองกดเล่นวิดีโอดู นี่นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดคลิปครับ กดดาวน์โหลดคลิปไปนะ แล้วก็กด save นะครับหรือว่า Export นั่นแหละ ก็เท่านี้นะครับก็เสร็จแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย